สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดบอลวันละตัวของวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ ครับ วันนี้ก็จะมาในลีกของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ จะมาในคู่ของ Lincoln นะครับ พบกับ Vikingur นะครับ ซึ่งนัดที่แล้วนะครับ Vikingur นะครับ เป็นเจ้าบ้านนะครับ แต่ว่าโดน Lincoln นะครับทำประตูได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ทั้งสองทีมนี้นะครับ จากนัดที่แล้วนะครับ ดูๆแล้วนะครับ แนวรับแนวรุกครับ เป็นอะไรที่สูสีมากเลยครับ มีการยิงรับยิงรุกนี่คือทำให้เกิดประตูกันเกิดขึ้นง่ายครับ หรือว่าก็คือเทคนิคต่างๆของเขานะครับ อาจเจอกันแล้วนะครับ มีการรุกที่ดีนะครับ แล้วก็มีการทำประตูเกิดขึ้นที่ง่าย ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับว่าแนวรับรั่วนะครับผม เพราะว่าจากการเล่นนะครับ เทคนิคของทั้งคู่ถือว่าดีนะครับเลยเกิดการทำประตูที่เยอะนะครับ เกิดเป็นโอเวอร์ สองจุดห้า ตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับผม ครับสำหรับนัดนี้นะ มาในบ้านของ Lincoln นะ ผมคิดว่านะครับ อย่างน้อยนะครับ ต้องมีหนึ่งประตูให้เกิดขึ้นให้เห็นอย่างแน่นอนนะครับผม ไวกิ้งเกอร์นะครับ ก็ แต้มหนึ่งก็ตีเสมอได้แล้วใช่ไหมครับ ก็ต้องยิงอีกสักหนึ่งลูกสองลูกนะครับ คู่นี้ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะสูงเยอะนะครับสำหรับครึ่งแรกแล้วนะครับ เนื่องในโอกาสที่ราคาโต๊ะนะครับ ตอนนี้นะ เปิดมาแค่ หนึ่งจุดสองห้า ราคาเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นน้ำที่เยอะมากเลยครับ สองจุดศูนย์ นะ อาจจะเป็นอาจจะเปิดมาหลอกก็ได้นะครับ ว่าแบบเอออาจจะยิงแค่หนึ่งลูก หลอกให้เรากดไปอย่างเงี้ยครับ แต่น้ำก็เยอะนะครับ เพราะว่าเอาน้ำมาล่อเยอะมากเลยนะ แต่ผมคิดว่าอ่ากดไว้ไม่เสียหายครับ กดน้อยๆไว้ไม่เสียหายที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ แล้วก็รอเล่นสดครับ รอเล่นสด รอไหลมาสักหนึ่งลูกครับ ให้กดก็ได้ครับ นั้นเป็นสวย ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ กดก็ได้นะครับผม ครับ คู่นี้ครับ ผมว่าน่าลุ้นนะ น่าไปนะครับ คู่นี้ครับ ใครชอบก็ลุยนะครับ ใครไม่ชอบผ่านได้นะครับผม ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งที่ผมลงคลิปนะครับ จะมีการแจ้งเตือนเกิดขึ้นนะครับผม ครับ ก็ ขอให้เฮงทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ